คนตลอดเลยจ้ะ ให้เขาเดือดดีๆ มะขามเปียกนะคะ ยังนำไปทำยาส้ม ยาส้มจากมะขาม เป็นยาระบาย มะขามมีประโยชน์มากมายแกงลงไปจ้ะ ใส่ในปริมาณที่เราชอบนะคะ เรื่องของธรรมชาติ อาหารของธรรมชาติ แล้วเราก็เคี่ยวเคี่ยวไป ให้เขาได้เข้าน้ำเข้าเนื้อกัน ยาระบาย เป็นยาระบาย มีวิตามินซีด้วยจ้ะ ขาม ใส่ขวด ใส่ขวดใส่ตู้มะขาม ทำไว้เป็นประจำจ้ะ อยู่ในตู้เย็นมันแห้งมันแข็ง เราก็ต้มแบบนี้แล้วมันจะใช้ง่าย เปียก เอาไว้ ปรุงอาหารใส่แกงส้ม ใส่ส้มตำใหญ่เป็นมะขามยักษ์ เราทำแบบนี้แล้วถ้าเราอยากกวนมะขามแบบเป็นอาหารทำน้ำมะขาม ต้องคนตลอด เดี๋ยวมันจะไหม้ก้นหม้อเหมาะกับการที่ว่าเราจะนำมาปรุงอาหารจ้ะ มะขามเปียกก็ มีสรรพคุณเนาะ เป็นยามะขามกวน คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ยาส้ม ยาส้มจากมะขาม เป็นยาระบาย มะขามมีประโยชน์มากมาย มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดซอสน้ำมะขามเปียกจ้ะเพื่อนๆเนาะ นำมะขามเปียกมาแช่น้ำ แช่น้ำแล้วเราก็นำเปียก เอาไว้ ปรุงอาหารใส่แกงส้ม ใส่ส้มตำขาม ใส่ขวด ใส่ขวดใส่ตู้เรื่องของธรรมชาติ อาหารของธรรมชาติ แล้วเราก็เคี่ยวเคี่ยวไป ให้เขาได้เข้าน้ำเข้าเนื้อกันแกงลงไปจ้ะ ใส่ในปริมาณที่เราชอบนะคะ ใหญ่เป็นมะขามยักษ์ เราทำแบบนี้แล้วถ้าเราอยากกวนมะขามแบบเป็นอาหาร มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดซอสน้ำมะขามเปียกจ้ะเพื่อนๆเนาะ นำมะขามเปียกมาแช่น้ำ แช่น้ำแล้วเราก็นำมะขาม ทำไว้เป็นประจำจ้ะ อยู่ในตู้เย็นมันแห้งมันแข็ง เราก็ต้มแบบนี้แล้วมันจะใช้ง่าย ใหญ่เป็นมะขามยักษ์ เราทำแบบนี้แล้วถ้าเราอยากกวนมะขามแบบเป็นอาหารรังของเขานี่ก็นำไปถูผิวขัดผิวเวลาเราอาบน้ำถูส้นเท้าสูขาเนาะคือว่า เราจะพูด วันนี้เราก็ได้ซอสน้ำมะขามมาจ้ะ เดี๋ยวพอให้เขาเย็น เราก็จะ นำน้ำมังของเขานี่ก็นำไปถูผิวขัดผิวเวลาเราอาบน้ำถูส้นเท้าสูขาเนาะ คือว่า เราจะพูดรังของเขานี่ก็นำไปถูผิวขัดผิวเวลาเราอาบน้ำถูส้นเท้าสูขาเนาะ คือว่า เราจะพูดขาม ใส่ขวด ใส่ตู้มะขาม ทำไว้เป็นประจำจ้ะ อยู่ในตู้เย็นมันแห้งมันแข็งเราก็ต้มแบบนี้แล้วมันจะใช้ง่าย ยาส้ม จากมะขาม เป็นยาระบาย มะขามมีประโยชน์มากมาย วันนี้เราก็ได้ซอสน้ำมะขามมาจ้ะ เดี๋ยวพอให้เขาเย็น เราก็จะ นำน้ำ หรือจะทำน้ำมะขาม เป็นเครื่องดื่มน้ำมะขามก็ได้ วันนี้ก็ได้ทำคลิป ซอสน้ำยาระบาย เป็นยาระบาย มีวิตามินซีด้วยจ้ะ แดงลงไปจ้ะ ใส่ในปริมาณที่เราชอบนะคะ นำไปขัดผิวจ้ะใส่กับขมิ้น ก็ส่วนเสียก เอาไว้ ปรุงอาหารใส่แกงส้มใส่ส้มตำทำน้ำมะขาม ต้องคนตลอดเดี๋ยวมันจะไหม้ก้นหม้อ หรือจะทำน้ำมะขาม เป็นเครื่องดื่มน้ำมะขามก็ได้ วันนี้ก็ได้ทำคลิป ซอสน้ำยาส้ม จากมะขาม เป็นยาระบาย มะขามมีประโยชน์มากมาย มะขามกวน คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะนำไปขัดผิวจ้ะใส่กับขมิ้น ก็ส่วนเรื่องของธรรมชาติอาหารของธรรมชาติ แล้วเราก็เคี่ยวไป ให้เขาได้เข้าน้ำเข้าเนื้อกันยาระบาย เป็นยาระบาย มีวิตามินซีด้วยจ้ะ มะขามกวน คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ เราก็นำไปใส่กับหัวกะทิ เคี่ยวหัวกะทิแล้วก็นำมะขามเปียกอย่างนี้ ไปเคี่ยวกัน รับประทานกับข้าวเหนียวอร่อยมากจ้ะ ทำน้ำมะขาม ต้องคนตลอด เดี๋ยวมันจะไหม้ก้นหม้อยาระบาย เป็นยาระบาย มีวิตามินซีด้วยจ้ะ ยาระบาย เป็นยาระบาย มีวิตามินซีด้วยจ้ะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมสวยจ้ะ เสริมความงาม สบู่มะขาม คนตลอดเลยจ้ะ ให้เขาเดือดดีๆ มะขามเปียกนะคะ ยังนำไปขัดผิวจ้ะ ใส่กับขมิ้น แล้วก็ส่วน มะขามกวน คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ นำเขาเรียกซางของมะขามเปียกออก แล้วก็ต้มให้เดือด ต้มให้เดือดแล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายใหญ่เป็นมะขามยักษ์ เราทำแบบนี้แล้วถ้าเราอยากกวนมะขามแบบเป็นอาหารมะขาม ใส่ขวด ใส่ขวดใส่ตู้ ต้มให้เขาเดือดเข้ากันแล้วเราก็ นำเก็บไว้ในตู้เย็นเทใส่ขวด ซดน้ำมะขามใหญ่เป็นมะขามยักษ์ เราทำแบบนี้แล้วถ้าเราอยากกวนมะขามแบบเป็นอาหาร กวนน้ำมะขาม เราก็นำไปใส่กับหัวกะทิ เคี่ยวหัวกะทิแล้วก็นำมะขามเปียกอย่างนี้ ไปเคี่ยวกัน รับประทานกับข้าวเหนียวอร่อยมากจ้ะ หรือจะทำน้ำมะขาม เป็นเครื่องดื่มน้ำมะขามก็ได้ วันนี้ก็ได้ทำคลิป ซดน้ำออก คนตลอดเลยจ้ะ ให้เขาเดือดดีๆ มะขามเปียกนะคะ ยังนำไปทำของเขานี่ก็นำไปถูผิวขัดผิวเวลาเราอาบน้ำ ถูส้นเท้าถูขาเนาะ คือว่า เราจะพูดมะขามกวน คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ เดือดแรงแล้วเดือดแรงแล้ว ปิดไฟปิดแก๊ส มะขาม ใส่ขวด ใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้ นี่ก็ได้2 ขวดจ้ะได้ประมาณ2 ขวดนะคะ นี่เป็นมะขามพันธุ์ใหญ่จ้ะเป็นมะขามพันธุ์แดงลงไปจ้ะ ใส่ในปริมาณที่เราชอบนะคะ คนตลอดเลยจ้ะ ให้เขาเดือดดีๆ มะขามเปียกนะคะยังนำไปทำยาส้ม ยาส้มจากมะขาม เป็นยาระบาย มะขามมีประโยชน์มากมายยาระบาย เป็นยาระบาย มีวิตามินซีด้วยจ้ะ เหมาะกับการ